อัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ โรงเรียนในนามของลิซ่าเรียกว่าใหญ่อลังการสุดๆเลยทีเดียวค่ะ เติบโตมาอย่างมีคุณภาพนะคะ แล้วก็เป็นสาวครบวัย ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะสำหรับไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK หรือว่าลลิษามโนบาลค่ะ และปีนี้ค่ะก็พิเศษสุดๆค่ะ แฟนๆทั่วโลกต่างส่งความรักความคิดถึงแรงสนับสนุนให้น้องลิซ่ากันอย่างมากล้นจริงๆค่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปค่ะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ แม่จีนของน้องลิซ่านะคะ นั่นก็คือลิซ่าบาร์ค่ะ เป็นกลุ่มแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่สุดๆในเมืองจีนค่ะ ได้ทุ่มเงินนะคะ แบบจัดหนักจัดเต็มกับโปรเจกต์วันเกิดของน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะก็คือการก่อตั้งโรงเรียนประถมแห่งความหวังในชื่อของลิซ่าค่ะ ซึ่งโรงเรียน Hope Primary School นะคะ แห่งนี้นั้นนะคะ สามารถจุนักเรียนได้ทั้งหมดราว เก้าร้อย คนค่ะ และก็ตอนนี้ก็ได้สร้างเกือบสมบูรณ์แล้วในมณฑลยูนนาน ประเทศจีนนั่นเองนะคะ โดยโรงเรียนประถมแห่งนี้ค่ะ ใช้ชื่อว่าลี่เซียค่ะ เริ่มฤดูร้อนนะคะ อีกทั้งในภาษาจีนค่ะคำนี้ยังออกเสียงคล้ายกับลิซ่าอีกด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งโรงเรียนค่ะแปลเป็นไทยว่าโรงเรียนแห่งความหวัง ซึ่งตอนนี้ค่ะโรงเรียนอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ และก็คาดว่าจะเปิดในเร็วๆนี้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งล่าสุดค่ะก็มีโมเมนต์นะคะ แฟนๆต่างแชร์เรื่องราวนี้นะคะ ออกมากันหนักมาก เรียกว่าแฟนๆของน้องลิซ่าค่ะ ทุ่มสุดตัวจริงๆ เป็นอะไรที่อลังการจริงๆค่ะน้องลิซ่าแฟนคลับค่ะทุ่มสุดตัวจริงๆนะคะ ต้องขอชื่นชมมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ค่ะเพื่อนๆก็มาอัปเดตให้ได้ฟังกันค่ะ โรงเรียนที่ทางแม่จีนนะคะ ได้สร้างและก็มีการใช้ชื่อในนามของน้องลิซ่าด้วยปังจริงๆค่ะ และก็น่ารักมากๆนะคะ รักจริงๆ ถึงทำแบบนี้ให้ได้ค่ะ